ท่านผู้ชมน้องแหม่มก็เลยอยากจะถามความรู้สึกน้องเกดน้องเกดมีความรู้สึกยังไงคะที่ไม่ได้ทำบุญวันนี้ที่บ้าน
ค่ะก็วันนี้ก็ดีใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ก็มีความสุข ก็ขออวยพรปีใหม่ไปเลยแล้วกันเนาะ
ได้
ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ตลอดปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะ
เห็นบอกคุณแม่อาจารย์แม่พนานี่ฝากซองมาด้วยขอบคุณคุณแม่ไหม
ค่ะขอบคุณคุณแม่พนายมากนะคะ ที่ฝากซองมาทำบุญนะคะ
กูไอเดียเนาะ
จาก Good Idea TV ค่ะ
ค่ะค่ะงั้นก็เป็นความในใจนี้พี่เขาก็เดินทางมาจากที่ไหนครับมาจากไหนเอ้ย
มาจากยูเนียนซิตี้
เดินทางมาจากไหน ดีใจบ่ได้มาร่วมงานน้ำเพิ่น
วันนี้ดีใจมากที่มาร่วมทำบุญกับน้องเกดนะคะ เป็นน้องฮักนะ รู้กันนานแล้ว นานเท่าไหร่ กี่เดือนละ
นับเดือนได้
ประมาณ6 เดือนมั้ง6 เดือนได้อะแล้วก็ ติดตามเข้ามาตลอดเลยรักเขามาก วันนี้เขาทำบุญก็เลยมาทำบุญช่วยเขานะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ได้ ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายรูปรวมกลุ่มกันเนาะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ